สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาดูคนที่เห็นคลิปนี้สิคะ เป็นคนที่รักสงบ แต่ก็สยบมารไม่ได้สักที มีแต่คนอยากจะเข้ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตอยู่ตลอดเวลา จะบอกว่าตัวจริงไม่ได้ขาวขนาดนี้นะ เอาล้านหาร ไฟขาวมาก จะไปสนใจทำไม สนใจทำไมคะกับคำพูดคนเนาะ สนใจนั่งเครียดนั่งคิด ทุกข์ใจเศร้าใจไปเอาเก็บมาคิดทำไม มีแต่คนสร้างปัญหาให้จริงๆ มีแต่คนเข้ามาเพื่อผลประโยชน์นะคะ เข้ามาโอ้โหยิ้มดีแต่ข้างหลังเบื้องหลังนินทาให้ร้าย พูดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ ตัดไปเลยค่ะ ตัดไปเลย ไม่ต้องสนใจนะ ไพ่บอกนะ อันนี้ไพ่บอก ถ้าเกิดไม่ได้มีความจำเป็นหรืออะไรมากนัก ไม่ต้องสนใจเลย หันหลังให้ไปเลย นะ เป็นคนที่อยากจะอยู่เงียบๆสงบสงบอ่ะ ชอบความสุนทรี ชอบดนตรี ชอบไปเที่ยวป่านะ บางคนอ่ะ ชอบความ เขาเรียกว่าปลีกวิเวกนะคะ ชอบอะไรที่มันเงียบสงบสบาย สมาถะ บางทีอยากจะหนีเข้าป่าเบื่อรำคาญนะ ให้ดูไพ่จริงๆเลยนะ เนี่ย มีแต่คนมาตามวุ่นวายเนี่ย มีแต่คนประเภทที่มาแล้วก็มาเอาแต่ผลประโยชน์ เขาบอกว่าให้สงบค่ะ สงบ ให้แบบไม่ต้องไปสนใจอะไรเลยนะ ไม่ต้องสนใจหันหลังให้นะคะ หันหลังให้ไปเลย ตัดได้ตัดทิ้งไปเลยค่ะ ตัดทิ้งแบบไม่ต้องมีเยื่อใยเลย ถึงมีเพื่อนน้อย ดีกว่ามีเพื่อนเป็นร้อยแต่ไม่จริงใจนะคะ ให้กลับมาอยู่กับตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจตัวเอง ไม่ต้องไปสนใจเลย ทนไม่ไหวจริงๆ ก็กรี๊ดมันออกมามั่งค่ะ ระเบิดมันออกมาบ้างเนาะแล้วก็มีความสุขได้ด้วยตัวเอง ไม่เห็นจำเป็นจะต้องไปง้อคนพวกนั้นเลยนะ ให้คบให้สนใจเฉพาะคนที่เขาจริงใจกับเรา ไปเที่ยวไปพักผ่อนนะ อยู่กับตัวเองบ้างนะคะ แล้วก็ทำบุญ ทำบุญเยอะๆนะ คุณเป็นคนจิตใจดี เป็นคนที่มีความเมตตา เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ สามารถสร้างตัวเองได้และอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองคนก็เลยมาวุ่นวายไม่อยากเห็นคุณมีความสุขนะคะ อิจฉาว่าง่ายๆนะ